นี่นะคะน้องๆแม่ไปซื้อถ่านมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ที่หางมันกันนะ นี่แม่ใส่ถ่านที่หางเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเจ้าไดโนเสาร์จะร้องไหม โอ้ ร้องนะแล้วก็เดินได้แล้วนะ สวัสดีนะคะน้องๆวันนี้เห็นแม่ยกกล่องลังของเล่นน้องนิกกี้มาอย่างนี้นะคะคุณแม่จะมาประกอบเจ้าทีเร็กซ์นี่นะคะน้องนิกกี้บอกว่าอยากเล่นเจ้าทีเร็กซ์แต่ว่าเจ้าทีเร็กซ์อ่ะเห็นไหมอ่ะหัวก็หายขาก็หายไปแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะมาประกอบเจ้าทีเร็กซ์ให้น้องนิกกี้นะแล้วก็ใส่ถ่านที่หางให้ด้วยเพราะว่าถ่านหมดแล้วนะน้องนิกกี้อยากให้เจ้าทีเร็กซ์อ่ะมีเสียงร้องแล้วก็เดินได้นะแล้วเดี๋ยวแม่จะหาชิ้นส่วนก่อนชิ้นส่วนมันอยู่ในกล่องเนี่ยแหละไหนหัวอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อนี่ไงหัวอยู่นี่นี่ หัวเจ้าทีเร็กซ์อยู่นี่นะคะน้องๆแล้วเดี๋ยวหาขา นี่ขาอยู่นี่ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่านี่นะคะน้องๆแม่หาชิ้นส่วนเจ้าทีเร็กซ์เจอแล้วนะนี่หัว นี่ขานี่แล้วขาข้างนี้ก็เท้าหักด้วยนะเนี่ยเราต้องใช้กาวต่อนะแม่ก็เลยจะใช้ กาวร้อนนี่นะนี่ใช้กาวร้อนต่อให้น้องนิกกี้นะ นี่ประกอบขาเสร็จแล้วนะเพื่อนๆนี่ ขาเหมือนกันแล้ว อ่าต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบ ตัวเจ้าทีเร็กซ์แล้วนะประกอบหัวเข้าไปก่อน จึ๊บนี่แล้วต่อไปจะประกอบขานะคะ นี่เจ้าทีเร็กซ์จะกลับมา เดินได้อีกครั้งหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง นี่เจ้าทีเร็กซ์ของเราจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อถ่านนะแล้วก็แวะไปรับน้องนิกกี้ที่โรงเรียนเลยเดี๋ยวเอาเจ้าทีเร็กซ์ตัวนี้ไปรับด้วยกันเลยนะเจ้าทีเร็กซ์ไปรับน้องนิกกี้กันนะ ไป นี่นะคะน้องๆแม่ไปซื้อถ่านมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ที่หางมันกันนะ นี่แม่ใส่ถ่านที่หางเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันว่าเจ้าไดโนเสาร์จะร้องไหม โอ้ ร้องนะแล้วก็เดินได้แล้วนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปรับน้องนิกกี้กันดีกว่า เอาไดโนเสาร์ไปรับน้องนิกกี้กันดีกว่า จ้าเอไดโนเสาร์มาถึงที่โรงเรียนแล้วปะเราไปรับน้องนิกกี้กันดีกว่า มาเลยมาเลยไปดูซิว่าน้องนิกกี้ทำอะไรอยู่นะ จะดีใจไหม น้องนิกกี้อยู่ไหนนะ นี่น้องนิกกี้อยู่นี่ น้องนิกกี้ยังไม่เห็นเลย
เช็คจ่ายยัง พี่พี่เช็คมาเมื่อวานนี้มันไม่เข้า พี่ก็คิดว่ามันไม่เต็ม
Dinosaur
ไดโนเสาร์ สวัสดีครับเอาไปเลย โอ้โห เอารองเท้ารองเท้าน้องอยู่ไหนคะรองเท้าน้องอ่ะน้องน้องนิกกี้อ่ะ เออมันเดินได้แม่ใส่ถ่านให้มันเดินได้ ไปน้องนิกกี้กลับบ้านก่อนนะเพื่อนๆ โอ้ดีใจมากเลยนะเอาไดโนเสาร์มารับ
No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day.
นี่น้องนิกกี้มาถึงบ้านแล้วนะเพื่อนๆ
ไหนว่าไหนว่าดีคุณยาย ไหนไหนว่าดีคุณยายสวยๆไหนได้นั่งพับเพียบทำไงหวัดดี
<laughs> สวัสดีครับเหรอลูก
อืมพับเพียบกับคุณยายเลยนะ
โอ้โหเขาชอบมากเขาชอบไดโนเสาร์มาก
แล้ววันนี้น้องนิกกี้ไปโรงเรียนเอ่อถือพานได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
โอ้โหกดปิดกดเปิด ให้มันเดินดิให้มันเดินให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ความมีไฟด้วยนะ
ใช่ มีไฟด้วยนะ
ไดโนเสาร์จะได้ด้วย
<laughs> อ้าว เป็นสไลเดอร์เดี๋ยวขามันก็หักหรอก ว้าว ว้าว อ้าว ไดโนเสาร์ลุกไม่ได้แล้ว วืด ลื่นตามไดโนเสาร์มาเลย
ไดโนเสาร์เราเอาเราแอนเน
นอนแอ้งแม้งเลย
ทำไมไดโนเสาร์เป็นอย่างนี้
ที่จริงมันมีไข่ไดโนเสาร์ด้วยนะ ต้องไปหาก่อน โอ้ยน้องๆดูน้องนิกกี้ทำไดโนเสาร์คอขาด <laughs> โอ้รู้มันคอขาดมันก็ยังเดินได้นะน้องๆดูดิ โอ้ โอ้ดู คอเขาอยู่นู่นเลยนะ ตัวเขาอยู่นี่นะ โอ้ยเขาจะเดินไปหาคอเขานิกกี้ เขาจะเดินไปหาคอเขาแล้ว เออ ให้เขาเดินไปหาคอเขาสิ คอฉันอยู่ไหน คอฉันอยู่ไหน ฉันจะใส่คอ โอ้เขาเดินไปหาคอเขาแล้วน้องนิกกี้ใส่คอให้เขาหน่อยเร็ว ใส่คอให้ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์หน่อยเร็ว <laughs> โอ้ยเขาไม่มีคอเขามองไม่เห็นทางนะ เขาเดินไม่ได้นะ อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่คอให้เดี๋ยวแม่ใส่คอให้
ที่สองเอง
อ่ะ นิกกี้ใส่เองนิกกี้ใส่เอง นิกกี้ใส่คอให้เขาหน่อยเร็ว เออ ใส่คอให้เขาหน่อย เขาจะได้เป็นไดโนเสาร์มีหัว เขาจะได้มองเห็นทางเวลาเดิน
นี่
เออ กดแรงๆ กดแรงๆ โอเค ไดโนเสาร์มีหัวแล้ว อ้าว ขาหลุดแทน <laughs> เอาขาหลุดแทนแล้ว
ข้างตัวนี้มาหมุนด้วย
โอ้ เอาใส่ขาใส่ขาเร็ว เดี๋ยวเขาเดินไม่ได้ต้องใส่ขาให้เขาด้วยนะ โอเค
อ่า
อ้าวหลุดหมดเลยทีนี้ นี่แม่มาหาไข่ให้น้องนิกกี้ นี่ ไข่เจ้าไดโนเสาร์อยู่ในนี้นิกกี้ นี่ ไข่เจ้าไดโนเสาร์ ไหนเอาไปใส่สิ โอ้โห เอาออกมาเฮ้ย โอ้กระเด็นไปไหนแล้ว นี่เอาไปใส่เจ้าไดโนเสาร์สิ ใส่ข้างหลังอ่ะ ใส่ข้างหลัง เออ เปิดหลังเขา เปิดหลังเขา ใช่ อ่ะ เปิดข้างหลังแล้วก็ใส่ นี่ใส่เข้าไปข้างหลังนี่ไงนี่ จึ๊บ อ่ะ แล้วก็ให้เขาเดิน ให้เขาเดินแล้ว เออเขาก็จะเบ่งไข่ออกมา เออ แล้วนิกกี้ปล่อยให้เขาเดินอ่ะลูก นี่ ไข่ออกมาแล้วเห็นไหม เอาใส่ไม้ใส่ไม้ เอาใส่ไว้ที่หลังเขาใหม่ อ่า เออ เปิดหลังเขา เปิดหลัง เออ ใส่ลงไปที่หลัง อ่ะ แล้วก็ให้เขาเดิน อ่ะเดี๋ยวเขาก็จะไข่นี่ไง ไข่ออกมาแล้ว อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว กี้บ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวน้องนิกกี้ไปเล่นไดโนเสาร์ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะ ไปครับ
NickyNan Channel